บายดีทุกคนเนาะมัอน,นี้บาพรมีไรก็จะมาถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแบบสวยงามให้แฟนเอฟซีทุกทกท่านได้흡สมวิวที่ว่ากำลังปันนป่นเขาเนะปั่นเขายูเคตหลวงพระบางภาคเหนือเฮาเดอทุกคนเนาะอันนี้กับประชาชนที่ว่ากำลังเก็บกูเข้านะเก็บเกี่ยวเข้าปั่นเข้า เอากระหิบเอาได้ทุกคนนะจากน้อยถึกซวงฝนแล้วกระซีเป็นเขาบูดเขาเน่าได้เนาะทุกคนเนาะมนี่ก็หลายคนอยู่มีความสุขมีความสุขพาลมวีดวีดอยู่เนาะทุกคนเนาะอากสิเยน็นกับวเยน็ปน,ยน,นปันใดซิฮอนกับบันฮอนปานไหนเนาะแต่ก็มีความสุขภาคภูมิใจที่ว่าได้มาเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติแล้วก็ได้อยู่บรรยากาศแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ับเป็นภาพสวยงามอันนึงที่ว่าบ้านเฮาเคยเห็ดเคยสร้างเคยทำเนาะหากินแบบธรรมชาติเห็ดไ้เห็ดนาเห็ดหัวเห็ดสวนเนาะมันก็จะมีแบบการสวยงามต่อเกปะสาชนมีความหัวไม้หัวมือปองดองหักแพงสามคีกันเนาะทุกคนเนาะเห็ดอียังกอพากันเห็ดหลายหลายคนเนาะ โอบเข่าหอบเข่าผููปันกับปันผูโหบก็โฮบผูหมัดก็มัดเนาะเอามาทอนเอามาโฮมาอยู่บนเดี่ยวซุมนุมกันเหตุแบบบ้านๆเนานะเหตุแบบความเป็นจบงามเป็นระเบียบเรเียบห้อยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้ก็เป็นม็ดกลุ่มหนึ่งแบงเป็นสองกลุ่มเพราะว่าเข่ามันหลายยานบมทันแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าเนี่อันนี้ก็เป็นมกลุ่มหนึ่ง เป็นหัวไม้หัวมือหักแพงปองปองดองสาม,มัคคีบ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะอยู่แบบธรรมศาสตร์เห็ดเป็นแต่สวยงามเนาะเอาก็ขอขอบใจนะํำแฟนเอฟซีทุกทุกท่านเนาะที่ติดตามหับ z มคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปเนาะที่ผ่านมาก็คือกันนะทุกคนเด้อขอขอบอกขอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เป็นภาพสวยงามบ้านเฮาธรรมศาสติธรรมศาสตร์เนาะทุกคนเนาะเป็นการเก็บกูเกี่ยวเข้า บ่ว่าแต่เขาให้เขาหนาเนาะกำลังเก็บกำลังเกี่ยวาภายในตอนนี้ขอให้ทุกคนเนาะได้เอกกว่าพีา่ไกได้หลายกว่าพีก่กอนเหรอ